สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง อืม
พบพอกันอีกแล้วกับสองน้องเดือน
สบายดี
บ่าวควันมายังวะ
คันย่างไปนั่งกลางบ้านก็คือสิเห็นลูกนั่นย่างหลิ้นนำหมู่นำคู่
จะ สิพาน้องมวยกลับบ้านพี่น้องเอ้ย เมื่อยามพ่อยามแม่เพิ่น
อันนี้ก็เห็นหม้องลูกข้อยหลิ้น อันนี้ก็เห็นหม้องลูกข้อยหลิ้น
มาแวะลิ้นน้ำยาเตื่อยเพิ่นยังทับใจบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้เพิ่นมาในเรือนก็คือลูกสินอนเฮ็ดขะลอขะลอท่ากินอยู่หั้นนะ
แม่น้องเดือนก็มาลิ้นน้ำเพิ่นแต่เช้าแหละมานั่งปลอบใจเพิ่น
ตื่นมาแล้วแม่เจ้าได้เงินบ่มื้อนี้สิไปหาไปหาหมอนะแม่ได้มาจักพัน
เราก็พยายามปลอบใจเพิ่นอยู่พี่น้อง
แม่ได้มาจักบาทกระปุกกิโลนะ มาแล้วก็กวดเบิ่งกิโลแม่นับกิโลก็นั่งเบิ่งแม่ได้เงินบ่ซ้ำนี่
มาพี่มาไว้มาไว้
ว่านะแม่นะ
มาพี่
คันว่าได้เงินแล้วก็เอาเนาะแม่
อืม
เออแม่ว่าได้ดอกสิบพันเก้าพันลูกเอ้ย
มากับลูกสาว
แล้วก็เอาสิบพันเก้าพันก็ได้ไป หาหมอแล้วเนาะแม่ เออแม่ว่าได้ไปอยู่ดอกลูกหาหมอน่ะเออคันได้ไปก็ดีเนาะแม่คันบ่ได้ไปบ่พอไปก็ให้อยู่เด้อแม่เด้อบ่ไป
สบายดีป่ะลุงเร็ว
อืม
สบายดี
แต่ว่าถ้าข้อยทำใจนะข้อยยังทำบ่ได้
ว่าผู้ใดเลยเนาะเพราะว่า แก้วตาดวงใจ
อืมเกิดมาก็ข้อยก็บ่เคยประสบประการณ์
สิให้อัน สิให้ทำใจเพราะบางคนก็ว่าลูกก็ป่วย ป่วยจั่งได้เสียชีวิตเนาะบ่แม่นว่าเสียชีวิตกะทันหันก็แม่นอยู่สิให้ทำใจ ลูกทั้งคนเนาะในหัวอกคนเป็นแม่ เวลา เดือนหนึ่งสองเดือนหรือว่าสองสามมื้อมันก็ทำใจบ่ได้พี่น้องมันต้องใช้เวลาอีกหลายปี
ได้แล้วเว้ย
ให้ลืมน่ะบ่ลืมพี่น้อง จนฮอดมื้อ
แม่
อืม
สุดท้ายของชีวิตก็ยังลืมบ่ได้
ให้ ให้ ให้ถอดหัวไซสากสีดำออกไป เขาถอดจะไปถิ่มไซแหละ
นี่คือไม่ค่อยเล่น
นี่ คันว่าอันคันทำได้ผัดโง่มาเฮือนไปเห็นหมองลูกอยู่
อืม
ผัดเข้าไปในผัดไปเห็นเสื้อผ้าหน้าแพร
อืม คันอันย่างออกแต่เรือนไปหมู่เว้าหมู่จานำก็ไคแหน่ส่วงไปนำ
อืม เออ คันเข้าไปเฮือนหมู่ก็ไคแน่ ผัดไปเห็นลูกหมู่หลิ้นรุ่นเดียวกันอีกก็โอ้ยคือลูกข้อยสิแล่นหลิ้นอยู่นำเขา
อืม อืม
ตัวนี้แหละ อันนี้ก็คือว่าไปหาไผไหมไผล้นเนาะหมู่ว่าเพิ่นไปอันนั้นแล้วก็คือลูกนั่นสิห่อหอบอยู่แถวป่าแถวดงน่ะกลางค่ำกลางคืน
อืม อืม
ก็คือลูกนั่นสิมา หาแม่ หากบ่พันหยัง โอ้ยลูกเอ้ยมาให้แม่พันเห็นแหน่ไข่ดาวเอ้ยให้แม่อุ้มจักบาทแหน่
อืม
ก็บ่เห็น
อืม
แม่อยากอุ้มเด้ไข่ดาวเอ้ยว่ะแม่อยากหอมแก้มเด้ลูกเอ้ยก็บ่มาให้เห็นก็บ่มาให้พันสมอยอยู่
เพิ่นไปด
จักไปแบบใด
ีเพิ่นเบิดห่วงแล้ว เพิ่นไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์แหละพู้นแหละ เพิ่นแนมลงมาเพิ่นก็เห็นให้เจ้าน่ะตั้งสติ ทำบุญทำศีลหั้นแหละ
มาแหน่ลูกเอ้ยมาเข้าความพันให้แม่ได้อุ้มได้บายเจ้าแหน่ว่ะพ่อแม่มีแฮงพ่อแม่หายคิดก็จะม้อยอยู่ก็บ่พันหยัง
อืม
หาแต่ลูกจากไปบ่เคยพันเห็นลูกโอ้ยคิดเห็นแต่หน้าค่ำมาตื่นมาแม่กินข้าวกับหยัง
อืม
กินข้าวกับหยังแม่แม่ว่ากินข้าวปั้นข้าวจี่ลูกเอ้ยโอ้ยแม่เอ้ยเราบ่อยากเด้ปั้นข้าวจี่
อืม
มาคิดแล้วลูกน่ะบ่มีเหือมีแฮงย้อนอดย้อนหิว
อืม
มาคิดแล้วก็พอแฮง
เราก็ให้เพิ่นคลำก็คิดว่าเพิ่นสิเซา
อืม
คันรู้ว่าเพิ่นสิเป็นแนวนี้ โอ้ย อยากหยังอยากกินหยังก็บ่ให้คาหลอกคลำทุ่มให้กิน
อยากอืม แม่เอ้ยจะแม่นเราอยากแท้ๆกุ้งไปไสยังถามหากุ้งโอ้ยลูกเอ้ยจะแม่นซ่าเนาะฮอดมื้อมันน่ะแม่จะไปซื้อมาใส่พาข้าวให้เจ้ากินเลยกุ้งอยากจนเจ้าของมื้อตาย
หัวอกคนเป็นแม่ให้ลืมน่ะมันลืมบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
อืม อยากกุ้งนั้นอยากแท้ๆ
แต่ว่าให้ส่วงให้เซาเยียวยาหัวใจก็ต้องใช้เวลา แต่ลูกทั้งคนน่ะชีวิตทั้งชีวิตก็ลืมบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
หนาดกายไปแถวปากช่องนะไปปัวมื้อน่ะก็แม่แม่ชื่อนะอยู่ในปากช่องนี่นะผัดมาผัดพาลูกมากลางคืนก็บ่ได้แวะซื้อ
อืม
โอ้ยลูกเอ้ยว่ะอดเอามีแต่สั่งให้ลูกอด
อืม
คันข้อยรู้แบบนี้โอ้ยข้อยบ่ให้ลูกข้อยอดข้อยสิให้กินบ่มีข้อยก็สิไปยืมเพิ่นเงินคำก็มาซื้อให้ลูกกินอันนี้ตื่นมาค่ำมาแม่เอ้ยยามมื้อเช้ามากินข้าวกับหยังแม่ปั้นข้าวจี่ยามมื้อแลงมากินข้าวกับหยังแม่ปั้นข้าวจี่โอ้ยแม่เอ้ยเราเบื่อปั้นข้าวจี่เด้เอาหาแนวให้เรากินแหน่ว่าสิกินอิหยัง
อิหยังก็คลำ
กินได้เออมีแต่แนวขายคาลำ
อืม ก็ญ้อนอยากให้ส่วงให้เซาจั่งให้คลำ
บางครั้งบางคราวก็ได้เงินได้ไปขุดจิหล่อมาได้มาผัดคันสิไปซื้อของแพงๆผัดบ่ถูกเพิ่น
อืม
ก็อดไปอีกนะลูกเนาะแม่สิโฮมไปอีกก่อนบัดนี้ก็โฮมบ่ได้เงินซ้ำน่ะผัดซื้อน้ำมันใส่รถไปแล้วก็ผัดเบิด
เช็ดน้ำตาให้แม่แหน่ลูก
เอาไปมาแล้วจนมื้อตายลูกก็บ่ได้กินหยัง โอ้ยจะแม่นจ้าลูกเอ้ย ยามมีเงินมีคำก็สิอยู่กินก็บ่อยู่ พออยู่กินนำแม่แหน่ก็บ่ลูกเอ้ย มาได้เงินมาแต่ไสเด้มือเอานำแม่กำปับปับ อันนี้แยกว่าอันนี้ซื้อนี่เนาะแม่ อันนี้ซื้อนี่เนาะแม่ แยกไปแยกมาเงินบ่พอลูกเอ้ย โอ้ยก็อย่าแม่อดเอา โอ้ยจะแม่นเว้านำแม่น่ะเว้าอ่อนๆเว้าจ้อยๆ
ความคิดคำเว้าคำจานั้นส่ำผู้ใหญ่
อือ อือ แม่เอ้ย อันนั้นบ่มี อันนี้บ่มีแม่ข้าวกินเรามีอยู่ มีอยู่ คันบ่มีแม่ก็ไปขอซื้อเพิ่นเด้อแม่เด้อ
อืม
พอได้มาม่ามากิน บ่กินก็อย่าเนาะอ้ายเนาะ รู้อยู่ว่าแม่เราบ่มีเงิน อ้ายบางครั้งอ้ายก็มาซื้อ มาขอไปซื้อมาม่า ห่อละพัน ข้าวต้ม โอ้ยอ้ายเอ้ยจักมึงสิขอแม่เฮ็ดหยังแหน่ มึงรู้อยู่ว่าแม่เราบ่มีเงิน
อืม
บ่กินก็อย่าอ้ายเอ้ยอดเอา
อืม เพิ่นบอกอ้าย
อืม รู้อยู่แม่เราบ่มีเงิน เราอยากกินคือบ้านเมืองเพิ่นก็บ่ได้กินดอกอ้ายเอ้ยแม่เราบ่มีเงิน เว้าจอดจอดนำแม่ โอ้ยลูกเอ้ยตาย เฮ็ดได้ใด คิดเสียใจให้เจ้าของก็พอแรง เลี้ยงลูกบ่กุบ่รู้เลี้ยงลูกบ่ใหญ่
อืม
คิดไปหลายอันหลายอย่าง บัดมานอนกลางคืนก็คือลูกกูสิย่างเหาะอยู่นำถนนหนทาง เวลาไปหลิ้น
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะความเจ็บความเป็น
อืม ยามไปยามมานำไปหลิ้นนำหมู่ก็คันเว้าเรื่องลูกข้อยมาข้อยก็บ่อยู่ข้อยก็ย่างหนี
อืม
ข้อยบ่อยากฟัง ข้อยอยากฟังแต่เว้าอย่างอื่น คันเว้าเรื่องลูกข้อยโอ้ยอยู่หั้นอยู่นี่ข้อยบ่อยากฟังข้อยก็ย่างไป คันไปหลิ้นก็อยากให้มันลืม มันก็บ่ลืม บัดมาเรือนคือเก่า บัดมาเห็นโอ้ยเปิดประตูเข้ามาลูกก็เหลียวแนมนำพ่อเว้าอยู่
อืม
แม่ได้บ่มื้อนี้ไปไสมาก็
อันนี้มาเปิดเข้าผัดพะว่าวอยู่บ่
อืม เปิดมาไปเฮ็ดกะว่าวอยู่ บ่เหลียวบ่เห็นลูก
อืม
เท่านั้นน่ะตัวมันอยากบัดลงน่ะ ตัวมันเว้าบ่
เพิ่นไปดีแล้วไปเป็นนางฟ้าเลย
เออ
เพิ่น
คันนอนก็กอดแม่ก่ายแม่เนาะ อันนี้นอนก็นอนไผนอนมัน บ่ไผสิอยู่ น้องก็เลิกมาแล้วก็ซ่ามาหาแม่กอดแม่
เพิ่นบุญหลายบุญค้ำนำสู่เพิ่นดีใจและคนในครอบครัวเพิ่นก็เลือกเพิ่นบ่อยากให้ไผเจ็บไผเป็น
อ้ายก็อยู่อยู่พุ่นก็ห่วงน้องแต่ผู้เดียวนี้ห่วงนักห่วงหนา
ไปดีแล้ว
ห่วงกว่าหมู่
บุญเพิ่นก็กล่อมจิตกล่อมใจผู้ใหญ่ใจบุญหลายคนก็มาช่วยเหลือบ่อยากให้แม่ทุกข์มกทุกข์ใจนำ
อืม สาธุแม่
ให้เบิดหนี้เบิดสิน
ถ้าแม่นบ่มีเพิ่นใจบุญมาช่วยก็แล้วขาน้อยน่ะจมอยู่ดินพู้นแหละ
พู้นแหละ เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เทิงฟ้าพู้นแหละ เพิ่นยิ้มแล้วเพิ่นดีอกดีใจนำ เพิ่นบ่อยากให้แม่เป็นห่วง
สาธุ
แม่ก็ตั้งสติเอา ดุเข้าวัดทำบุญให้เพิ่น
โอ้ย
ให้เพิ่นขาวสะอาด
ขอให้ลูกข้อยขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อให้เป็นนางเทวดาเลียลำลงมาเบิ่งแม่เล็กแม่น้อย
เออ ปานนี้ก็คือสินั่งเบิ่งยิ้มอยู่แล้วภูมิใจแม่เบิดหนี้เบิดสิน
อืม ยิ้มหยังก็มาเข้าความพันแม่แหน่อยู่ในใจทำในใดก็คือแม่จั่งสิเฮ็ดถูก
อืม
แม่ก็ภาวนา
สำหรับคลิปนี้ก็สิเวลาแล้วเนาะ
ให้เพิ่นมา
ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากราบสบายด
สีบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้ะลูกสบายดีปะลุงลูกแล้ว
อืม